สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ดำเนินการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ตามแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ปี สองห้าหกห้า ภายใต้แนวคิด Next Step ขับเคลื่อนองค์กรวิถีใหม่ ก้าวต่อไปด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โดยปรับรูปแบบวิธีการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยดำเนินการขับเคลื่อนงานภารกิจสำคัญต่างๆ ดังนี้ การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานเกษตรจังหวัด ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงาน ติดตามเยี่ยมเยียน ให้คำแนะนำ พร้อมทั้งสนับสนุนปัจจัยเพื่อการพัฒนาโครงการต่างๆ การส่งเสริมการเกษตรโดยยึดหลักตลาดนำการผลิตนั้น ดำเนินการโดยส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ เพื่อการบริหารจัดการผลผลิตให้ดี มีคุณภาพ มีการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาสินค้า มุ่งเน้นให้เกษตรกรผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานและปลอดภัย ส่งเสริมความรู้ในการทำการตลาดให้แก่เกษตรกร พร้อมทั้งพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ให้มีศักยภาพ โดยการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และศูนย์เครือข่ายต่างๆ พัฒนา Smart Farmer และ Young Smart Farmer ให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรของชุมชน ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตรในพื้นที่ ให้คนในชุมชนมีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคง นอกจากนี้ยังดำเนินการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อหาความต้องการและเป้าหมายในการพัฒนาพื้นที่ร่วมกัน สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ ดำเนินการติดตามเยี่ยมเยียนเกษตรกรในพื้นที่ และให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ ในกรณีเกิดภัยทางธรรมชาติ หรือพบการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืช เจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการลงพื้นที่ ช่วยเหลือ ตรวจสอบ ให้คำแนะนำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกร ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร มาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการต่างๆ ในพื้นที่ เพื่อช่วยให้การขับเคลื่อนงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรในพื้นที่